โอเค เดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวผมโทรหาบิณฑบาตก่อน สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทั่วไทยนิวนะครับทุกท่าน 6:01 น.นะฮะ27 ธันวาคม 2564 นี่ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นเริ่ม บิณฑบาตแล้วนะฮะ แม่เดี๋ยวขอโทษทีขอรองเท้าหน่อยแม่ถอยหลังซะก่อน นั่งก่อนตรงนี้นั่งก่อนเพราะว่าแถวนี้ทิศท้ายเลย โอ้นี่ฮะภาพบรรยากาศโอ้โห อ้าวนี่มีเสาส่องไฟด้วย สว่างไสวชีวิตนะฮะ โอ้โหนี่ว่าบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับ แม่มีแน่นะครับครึ่งพันขี้เกียจนับเกินอยู่แล้ว ทั่วไทยนิวครับ นี่เลยฮะนี่ทั่วไทยนิวนี่โชว์หน่อยเดี๋ยวโชว์หลังเสื้อนะฮะคุณไก่ นี่ฮะทั่วไทยนิวดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะ ดูทั่วไทยนิวนำเสนอกันทุกขั้นตอน นี่แม่ภาพบรรยากาศเช้าวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี นะครับก็มาร่วมกันใส่บาตรให้กับพระธุดงค์ หรือว่ามาใส่บาตรกับหลวงตาบุญชื่น หลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะก็73 ปีแล้วนะฮะก็อีก7 เดือน หลายคนยังบอกว่าเอ๊ะ60 กว่าหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ73 ปี 7 เดือนแล้วนะฮะ นี่วันนี้ท่านบิณฑบาตในเขตจังหวัดลพบุรีเป็นครั้งแรกนะฮะ อยู่ในเขตของตำบลบางงาอำเภอท่าวุ้งนะครับจังหวัดลพบุรี นี่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีนะฮะที่เริ่มใส่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะฮะ เยอะแยะมากมายนู่นโอ้โหวนกันอยู่ไปหน้าโบสถ์เลยนะฮะ มาเยอะแยะจริงๆโอ้โหนี่ซ้อนกัน3 แถว4 แถวเลยนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้บริเวณด้านหน้าของพระวิหารวัดโคกแก้วนะฮะ จังหวัดลพบุรี 6:03 น.ฮะ ทั่วไทยนิวดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะ เป็นการนำเสนอเพื่อสืบสาน แล้วก็เป็นการเผยแผ่ ศาสนาพุทธนะฮะ ผู้หญิงต้องหลบหน่อยนะจ้าผู้หญิงจ้า ผู้หญิงถ่ายแล้วหลบเลยจ้า โอ้โหนี่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีนี่ฮะโอ้โห แย่งกันใส่บาตรเลยนะฮะแถวเดียวเอาไม่อยู่เลย
อ๋อชนหลวงตาแล้ว ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
ระวังนะครับค่อยๆใส่ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบจ้าไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องแย่งกันใส่บาตรจ้า
น้ำแตะบาทเลยนะคะ
นี่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับจากลพบุรีแล้วก็มูลที่ป้อติ๊กตึงนะฮะของจังหวัดลพบุรี มาอำนวยความสะดวกเป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะจุดท่าวุ้งนะครับ
กรุณาช่างภาพนะครับอย่าขวางเจ้าหน้าที่ทำงานนะครับกรุณาหน่อยครับ
เห็นกู้ภัยที่นี่ทำงานร่วมกันนี่ชื่นใจจริงๆนะฮะสองหน่วยไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แหมบางจังหวัดนี่หึ่มหึ่มเลยแย่งกันทำบุญนะ ที่นี่ไม่แย่งนะแบ่งบุญกันทำ อ่ะบรรยากาศยามเช้านะฮะบริเวณวัดโคกแก้วนะครับนี่ให้ชมบรรยากาศกันหน่อย
โอ้
นี่คุณวินี่คุณวิก็เป็นคนลพบุรีนะเป็นคณะติดตามด้วยนะฮะ ใส่ชุดขาวเลยวันนี้
หมอ คุณผู้หญิงครับให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานก่อนนะอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับ
นี่ฮะหลวงตาบุญชื่นแล้วก็ครูบาไก่นะฮะแล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะนี่ เดี๋ยวฮะพี่หน่วยกู้ภัยช่วยสามเณรหน่อยนะ นี่เป็นไงฮะประกบสามเณรเลย <laughs> สามเณรพราหมณ์นะวันนี้ก็วัย9 ขวบนะฮะบวชมาแล้ว1 พรรษากว่านะฮะ ก็เป็นบรรยากาศนะตักบาตร นะครับให้กับหลวงตาบุญชื่นยามเช้านะวัดโคกแก้วเป็นวัดแรกของจังหวัดลพบุรีนะฮะ ลพบุรีนี่เรียกว่าเมืองลิงได้ไหม บางคนเขาเรียกว่าเมืองลิงเนาะเพราะว่าศาลพระการจะมีลิงเยอะ เขาบอกว่ามาดูลิงก็ต้องมาลพบุรีนะมีการจัดโต๊ะจีนลิงด้วยที่ลพบุรีนะฮะหลายคนนึกว่าเอ๊ะลพบุรีนี่มีจุดเด่นตรงไหนมีจุดเด่นหลายอย่างทั้งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับอ่างซับเหล็ก โอ้มีเยอะมากนะฮะแล้วก็มีการจัดโต๊ะจีนลิงนะฮะที่ศาลพระการ เมืองลพบุรีนะฮะ ใจเย็นนะครับอะไรแหลมๆก็อย่าไปใส่ทิ่มท่านนะฮะเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมกับเรานะฮะค่อยๆใส่ ถุงใหญ่ๆก็แตะบาตรเฉยๆไม่ต้องใส่นะครับถุงใหญ่ๆนะครับเอาแตะบาตรท่านนะฮะแตะบาตรได้ครับไม่ต้องใส่ฮะเอาแตะบาตรนะฮะไม่ต้องใส่นะแตะบาตรท่านให้ลูกศิษย์ยกไปนะฮะ บางคนก็หยิบแตงโมมาลูกหนึ่งจะไปใส่ในบาตรไม่ได้นะฮะหนักเกินไปก็ใช้วิจารณญาณหน่อย ชนเณรแล้วจ้าชนเณรแล้วจ้าระวังระวังจ้า ดูสิฮะ บรรยากาศยามเช้า ชาวลพบุรีโอ้โหเยอะจริงๆนะฮะนี่ บ่ายสองแล้วถึงรู้ บ่ายสองพี่ เดี๋ยวก็ออกแล้วต้องลุกบ่ายสองประมาณบ่ายสองพี่ เพราะว่าเราดูเวลาครับบ่ายสองถึงจะรู้ว่าใกล้วัดไหนก็ไป นะไปทางบ้านหมี่พี่
มีน้ำถวายอีกค่ะ
ฮะ
ไม่เดี๋ยวเขามาเอา
ยกไปได้เลยยกขึ้นไปข้างบนเลย เอานี่ใครใส่แล้วขึ้นไปนั่งรอเลยนะรอรับพรข้างบนเลยนะอ้าวขึ้นก่อนได้เปรียบได้นั่ง ยกไปฮะอะไรยกได้ยกขึ้นไปเลย ใส่บาตรแล้วยกได้ยกขึ้นไปเลยฮะ อ้าวยกขึ้นไปบนศาลาเลยครับผมยกได้ไหมครับถ้ายกไม่ได้เดี๋ยวให้พี่กู้ภัยช่วยกันแจ้งเขาด้วย ใส่เสร็จแล้วขึ้นไปรอรับพรบนศาลาเลยฮะ เราเว้นระยะห่างด้วยนะ โอ้โหนี่ แหมคณะศรัทธานะครับเยอะจริงๆ นะครับ นั่นแหละครับของหนักไม่ต้องใส่บาตรนะฮะแตะบาตรท่านเบาๆนะครับแล้วเดี๋ยวให้ลูกศิษย์นะครับ ระวังชนเณรกันนะถอยข้างหลังนะ ขาดไฟสักดวงข้างหลังไม่มี เดี๋ยวต้องหาไฟสปอตไลท์สปอตไลท์ก็หาย ใช้จากโทรศัพท์ดีกว่าอ้าวจะชนเณรแล้วจ้ะ ถอยหลังหน่อยโอ้โห ห่างระยะกระชั้นชิดเหลือเกินหวัดเสียว เอาจะไปไหนจะชนเนี่ยลืมใจอ้าวเดี๋ยวไปดักหน้าได้ มาใส่บาตรเณรนี่มาเร็วๆมา นี่เณรครับมาเร็วมาเณรนิมนต์หันหลังนิดนึงครับเณรนิมนต์หันหลังให้โยมหน่อย เณรนิมนต์หน่อยใส่บาตรเณรเลยนั่นแหละสาธุ เอาเสร็จแล้วขึ้นไปหาที่นั่งนะฮะรับพรนะครับ ขึ้นก่อนได้เปรียบนะ โอ้โหนี่ฮะ ยามเช้าวันนี้นะครับ คนเยอะจริงๆนะฮะ นี่เป็นจังหวัดแรกของลพบุรีไม่ใช่เป็นวัดแรกของจังหวัดลพบุรีนะฮะ